สวัสดีครับชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับนี่ก็จะเป็นดวงประจำเดือนเมษายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับดวงของคุณเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับไปติดตามชมกันได้เลยนะครับอ่ะก่อนอื่นนะครับคุณเป็นชาวลัคนาราศีนี้จริงหรือเปล่านะครับเพราะว่าลัคนาราศีกับราศีมันต่างกันนะราศีมันคือเดือนเกิดใช่ไหมฮะส่วนลัคนาราศีเนี่ยมันเป็นเวลาเกิดฉะนั้นเวลาที่คุณไปดูว่าคุณเกิดเดือนเมษายนอย่างเงี้ยหรือคุณเกิดเดือนมิถุนายนแล้วคุณจะเป็นราศีเมษหรือราศีเมถุนเนี่ยมันถูกนะครับแต่คุณไม่ใช่ลัคนาราศีเมษหรือราศีเมถุนโดยแท้นั่นเองนะครับทีนี้คุณอยากรู้ไหมว่าคุณเป็นคนเกิดลัคนาราศีนี้จริงหรือเปล่านะครับให้คุณไปที่ ไลน์ นะครับแอดไลน์นะ แซด ไอ เอ็น นะครับ แซด เอ อี นะแอดซินแสนะครับ แซด ไอ เอ็น แซด เอ อี แล้วก็กดผูกดวงนะครับใส่โค้ดสี่ห้าหกนะครับดูว่าคุณเป็นคนลัคนาราศีอะไรนะครับแล้วก็กลับมาชมกันต่อได้เลยนะครับสำหรับคนชาวสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภในเดือนนี้นะครับก็ดาวทั้งหมดเนี่ยที่เดือนนี้ส่งผลอะไรกับคุณบ้างนะครับเรามาไล่กันตั้งแต่ดาวอาทิตย์เลยนะครับดาวอาทิตย์สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยตอนนี้เข้ามาสู่ในช่องของความเสียหายนะครับสำหรับดาวอาทิตย์ซึ่งดาวอาทิตย์โคจรมาตรงนี้เนี่ยประมาณวันที่สิบสี่เมษายนนะนะครับก็ช่วงกลางๆเดือนนะครับแล้วก็จะอยู่ยาวไปถึงถึงเดือนถัดไปเลยนะครับดาวอาทิตย์อยู่ตรงนี้เนี่ยเป็นมหาอุดด้วยนะครับค่อนข้างที่จะให้พลังสูงนะเดือนนี้คุณไปช่วยเหลืออะไรใครเขาไว้เนี่ยคุณอย่าไปหวังว่าคุณจะได้ผลตอบแทนที่ดีหรือได้บุญคุณอะไรเลยนะครับคือคุณต้องไม่ไม่ต้องหวังเลยอ่ะเพราะว่าดาวอาทิตย์ตกวินาศเนี่ยนะครับเรื่องพวกนี้อ่ะ คุณอาจจะโดนหักหลังทรยศหักหลังด้วยซ้ำนะครับฉะนั้นคุณต้องวางตัวดีๆนะครับระวังเรื่องผิดนัดผิดสัญญานะครับอ่ากฎระเบียบต่างๆอันนี้ต้องระวังนะครับดาวอาทิตย์ของคุณนะเป็นเป็นดาวเจ้าเรือนนะครับครอบครัวด้วยนะครับก็ครอบครัวอาจจะนำความเดือดร้อนให้คุณน่ะนะครับความวุ่นวายอะไรอย่างเงี้ยนะคุณก็ต้องสงบสติอารมณ์ให้ดีนะครับแล้วดาวอาทิตย์เป็นตรงนี้ด้วยระวังความใจร้อนของคุณเองนะครับให้ดีเลยนะครับต่อไปดาวอังคารนะครับดาวอังคารเนี่ยมาอยู่ที่ช่องการงานนะครับย้ายมาที่ช่องการงานฉะนั้นนะครับบอกเลยนะครับโอ้โห งานมานะครับงานมาคือคุณอาจจะโดนเร่งงานนะครับหรือมีความวุ่นวายเกี่ยวกับงานเนี่ยมากขึ้นนะครับช่วงนี้นะระวังความใจร้อนในการทำงานของคุณแล้วกันนะครับแล้วคุณอาจจะได้งานที่คนอื่นเขาทำไม่ได้อะนะฮะแล้วคุณก็ได้รับงานนี้มาทำนะครับดาวอังคารยังเป็นดาวเจ้าเรือนคู่ครองด้วยนะครับฉะนั้นคู่ของคุณเองก็ทำงานหนักนะครับสำหรับสำหรับเดือนนี้บางทีคุณอาจจะได้ทำงานร่วมกับคู่นะนะครับหรือทำงานร่วมกับเพศตรงข้ามนะครับแต่ที่สำคัญนะคนโสดนะครับมีโอกาสได้คนถูกใจจากการทำงานด้วยนะครับการไปคุยงานหรือการไปติดต่องานน่ะคุณอาจจะได้คนรักกลับมานะครับก็เป็นได้นะครับอาจจะเป็นลูกค้าก็เป็นได้นะนะครับหรือคนที่แบบว่าเไปเจอทำงานด้วยกันนะครับไปเจอกันในที่ที่หนึ่งนะหรือเพื่อนที่ทำงานแนะนำให้รู้จักอะไรแบบนี้นะครับมีโอกาสนะครับที่ดีในเรื่องของคู่ครองด้วยนะครับชาวลัคนาราศีพฤษภในเดือนนี้นะครับต่อไปนะครับดาวพุธนะครับดาวพุธเนี่ยก็มาอยู่คือเดือนนี้ดาวมากองเรียงอยู่ตรงนี้นะครับโอ้โหห้าดวงเลยนะครับคือดาวมฤตยูที่อยู่อยู่แล้วนะครับดาวราหูนะราหูย้ายมาตั้งแต่เดือนที่แล้วนะครับตั้งแต่เดือนมีนาคมเนี่ยนะครับตั้งแต่ปลายเดือนมีนาคมเนี่ยก็มาอยู่ตรงนี้ด้วยเช่นกันนะครับราหูอยู่ตรงนี้นานเลยนะครับเป็นปีเลยปีครึ่งนุ่นนะครับส่วนมฤตยูอยู่ตรงนี้มาหกปีกว่าแล้วนะจะย้ายเดือนกรกฎาคมแล้วนะครับก็ส่งผลอะไรกับคุณเนี่ยเดี๋ยวเรามาพูดกันนะครับดาวพุธอยู่ตรงนี้นะครับดาวพุธดาวพุธนะครับมาเข้าในความเสียหายต้องระวังคำพูดของคุณนะนะครับอะไรเข้ามาอยู่ในความเสียหายเดือนนี้เยอะเลยคุณต้องระวังมีสติกับมันนะครับกรรมเกิดกรรมเกิดขึ้นจากการกระทำนะครับเกิดขึ้นจากสิ่งที่คุณทำถ้าคุณตั้งรับดีๆนะครับกรรมมันก็จะไม่เกิดนะนะครับดาวเนี่ยมันพาไปให้คุณทำแบบนั้นนะครับแต่นะครับสามสิบลิขิตฟ้าเจ็ดสิบต้องฝ่าฟันนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฟ้ากำหนดให้คุณไปโดนนะครับแต่คุณมีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่คุณจะไม่ทำมันนะครับมันอยู่ที่ใจของคุณนะครับฉะนั้นแล้วถ้าคุณนะครับดาวมันพาให้คุณจะต้องไปทะเลาะกับคนอื่นนะนะครับถ้าคุณนิ่งได้สงบคำได้นะครับกรรมมันก็จะไม่มีนะครับในตอนนี้นะคำพูดนะครับจะทำให้ความคุณเกิดการเสียหายได้นะครับคุณต้องระวังคำพูดดีๆนะครับคิดก่อนพูดนะคิดให้รอบคอบนะครับคิดให้รอบคอบ double double ขึ้นไปเลยนะแล้วก็นะครับเดือนนี้นะครับดาวพุธเนี่ยเป็นดาวเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจด้วยนะครับเกี่ยวกับเรื่องสัญญาเกี่ยวกับเรื่องเอ่อเกี่ยวกับเรื่องกระดงกระดาษน่ะ สัญญาการพูดคุยกันติดต่อนะฉะนั้นแล้วมาอยู่ในวินาศหรือความเสียหายเนี่ยคุณห้ามให้ใครยืมเงินห้ามไปค้ำประกันให้ใครทำธุรกิจคุณต้องรอบคอบสุดๆนะครับเพราะว่ามีเกิดโอกาสการเสียหายให้กับธุรกิจหรือสิ่งพวกนี้ได้นะครับมันมีโอกาสที่คุณจะถูกโกงถูกหักหลังได้นะครับฉะนั้นแล้วนะครับต้องระวังให้ดีๆนะครับต้องระวังนะครับให้รอบคอบนะฟังไว้นะครับจะได้จะได้เตือนตัวเองได้นะครับจะได้ตั้งรับได้มีสติกับสิ่งที่ทำดาวพุธยังเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะนะครับบริวารด้วยนะครับก็เป็นเรื่องของบริวารนะครับลูกหลานอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็อาจจะมีความทุกข์ใจหรือมีความวุ่นวายเกิดขึ้นนะครับฉะนั้นคุณก็ต้องต้องระวังในเรื่องนี้ด้วยนะครับระวังในเรื่องนี้ด้วยในเดือนนี้นะคุณเองก็จะเหนื่อยด้วยนะครับจะเหนื่อยด้วยนะครับจะค่อนข้างทำงานเยอะทำงานหนักอะนะครับคุณก็ลุยต่อไปนะครับสิ่งดีๆมันกำลังจะเกิดแล้วนะครับสิ่งดีๆกำลังจะมาหาคุณอีกแล้วนะเพราะว่าดาวคือชาวราศีพฤษภอะนะครับผมว่า ผมว่าชาวราศีพฤษภเป็นราศีที่โชคดีนะครับเป็นราศีที่โชคดีเพราะว่าเกิดในธาตุดินกลางธาตุด้วยนะครับคือเป็นคนที่พึ่งพาได้นะครับเป็นคนที่พึ่งพาได้ฉะนั้นแล้วนะครับคุณเป็นคนที่มีความอดทนสูงอยู่แล้วนะครับก็ลุยต่อไปนะครับต่อไปดาวพฤหัสนะครับมาอยู่ตรงนี้นะครับดาวพฤหัสเข้ามาอยู่ที่เรือนโชคลาภนะเข้ามาสู่เรือนโชคลาภเลยนะครับดาวพฤหัสเข้าโชคลาภอ่ะดาวพฤหัสเป็นดาวเป็นหัวหน้าดาวฝ่ายสุภเคราะห์นะครับซึ่งให้โชคให้ผลใหญ่นะครับคุณอาจจะได้โชคจากผู้ใหญ่นะครับดาวพฤหัสอยู่ตรงนี้ย้ายมาในเดือนในวันที่แปดเมษายนเนี่ยนะครับอยู่ตรงนี้ยาวๆปีหนึ่งเลยนะครับผู้ใหญ่นะครับหรือคนที่มีอายุมากกว่านะจะพา โชคมาให้คุณนะครับจะให้โชคคุณนะคุณอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับคุณอาจจะได้สิ่งดีๆที่คุณคุณแบบว่าไม่คิดมาก่อนว่าคุณจะได้นะครับอาจจะได้โชคแบบไม่รู้ตัวนะครับขอให้ได้เยอะๆนะครับขอให้ได้เยอะๆแต่คุณก็ต้องระวังนะครับความเจ็บป่วยของคุณด้วยนะครับเพราะว่าดาวพฤหัสยังเป็นเจ้าเรือนโรคภัยของคุณนะครับทีนี้โรคภัยมาอยู่โชคลาภอะนะครับคุณก็ต้องระวังความเจ็บป่วยนะหรือนะครับคุณเจ็บป่วยเนี่ยอาจจะทำให้คุณได้โชคลาภเข้ามาหาคุณก็เป็นไปได้นะครับฉะนั้นคุณเจ็บป่วยคุณก็ไม่ต้องห่วงนะฮะคุณก็จะได้โชคนั่นเองนะครับเพราะว่าหลังหลังจากเจ็บป่วยเนี่ยคุณอาจจะได้เงินอะไรแบบที่มาทดแทนเรื่องพวกนี้นะครับอ่าหรือคุณอาจจะได้รับผลประโยชน์อะไรบางอย่างที่ผู้อื่นทิ้งไว้ให้ด้วยนะครับต่อไปดาวศุกร์นะครับดาวศุกร์เนี่ยจะย้ายเข้ามาอยู่ในช่องโชคลาภนะครับแล้วก็เป็นอุดด้วยนะครับเป็นอุดด้วยศุกร์อยู่ตรงนี้เป็นมหาอุดนะครับจะทำให้คุณเนี่ยมีโอกาสที่จะสะดวกสบายอ่าได้กินหรูอยู่สบายนะครับกินของอร่อยได้ไปเที่ยวในที่ที่สวยๆงามๆนะครับช่วงนี้นะครับถ้าคุณแต่งตัวสวยแต่งตัวหล่อๆเข้าไว้นะคุณอาจจะได้เจอนะครับได้เจอกับได้เจอกับ คนที่ถูกใจนะครับคนที่ถูกใจเห็นไหมนะครับดาวเนี่ยตั้งแต่ดาวอังคารแล้วนะครับฉะนั้นแล้วเดือนนี้นะคนโสดนะมีโอกาสแจ่มๆให้คุณเลยนะครับมีโอกาสดีหาคุณเลยป้องกันตัวเองด้วยนะครับ <laughs> ป้องป้องกันตัวเองด้วยนะเพราะว่าคุณอาจจะมีเพศตรงข้ามเข้ามาสนใจแบบไม่ทันตั้งตัวนะครับต่อไปนะครับดาวเสาร์เนี่ยอยู่ตรงนี้มานานแล้วอยู่มาปีครึ่งแล้วปีกว่าแล้วนะครับกำลังจะย้ายในอีกคือประมาณอยู่ประมาณสิบเดือนสิบเอ็ดเดือนเนี่ยอีกปีนึงเนี่ยไม่เกินก็จะย้ายแล้วนะครับทีนี้ดาวเสาร์อยู่ตรงนี้นะครับคือดาวเสาร์อะนะครับเป็นดาวเกี่ยวกับคือเขาบอกว่าทายโทษทุกข์ให้ทายเสาร์แต่ดาวเสาร์เป็นเกษตรที่สุภะของชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยคือถือว่าดีนะครับย้ายมาอยู่ตรงนี้ดีมากๆเลยเพราะเป็นเกษตรแล้วก็เป็นดาวสุภะด้วยแต่ดาวเสาร์ก็ไม่ได้ให้คุณทันทีฉะนั้นตั้งแต่ต้นตั้งแต่แบบปีที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะทำให้คุณเหนื่อยหนักหน่อยในเรื่องของการทำงานนะครับหนทางมันแบบอาจจะไม่ได้ราบรื่นอะไรนะครับมีอุปสรรคอุปสรรคต่างๆนานานะครับแต่ดาวเสาร์จะให้คุณในช่วงปลายในช่วงแบบกำลังจะแบบจะกำลังจะย้ายอ่ะฉะนั้นแล้วถ้าใครเหนื่อยหนักมันแต่ตั้งแต่แรกนะใครเหนื่อยมาตั้งแต่แรกนะเดี๋ยวช่วงปีนี้เนี่ยแหละครับดาวเสาร์จะส่งผลให้คุณเต็มที่เลยแต่ถ้าใคร ดีนะครับใครดีมาตั้งแต่ช่วงช่วงแรกๆนะครับช่วงปลายนี่แหละนะครับดาวเสาร์อาจจะทำให้คุณเหนื่อยนะครับทำให้คุณเหนื่อยเพราะว่าคือท่านไม่ได้เขาไม่ได้ให้ดีมาทั้งหมดกับเรานะครับเขาจะให้ความเหนื่อยเรามาด้วยนะครับอาจจะให้เหนื่อยก่อนสบายที่หลังแต่จริงๆส่วนมากจะให้เหนื่อยก่อนสบายที่หลังนะนะครับแต่ถ้าใครแบบสบายมาก่อนนะนะครับตอนหลังอาจจะเหนื่อยหน่อยนะครับสำหรับดาวเสาร์นะครับก็อยู่ตรงนี้ดีนะครับอยู่ตรงนี้ดีแล้วก็จะให้ผลดีกับคุณมากๆเลยนะครับช่วงต่อจากนี้นะเพราะว่าเดี๋ยวคือดาวเสาร์เป็นดาวที่ค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆอ่ะฉะนั้นแล้วความเจริญก้าวหน้าเกียรติยศชื่อเสียงความยิ่งใหญ่นะครับหรือได้พบปะกับใครคนใหญ่คนโตเนี่ยหรือหรือโอกาสที่จะมีการเดินทางไกลไปต่างจังหวัดต่างประเทศเนี่ยกำลังจะได้มาหาคุณกำลังจะเปิดประเทศอยู่แล้วเนาะนะครับได้ข่าวว่ากรกฎานี้เขาจะให้กลายเป็นโรคประจำถิ่นแล้วสำหรับโควิดฉะนั้นแล้วเอ่อมันก็จะมีการเปิดประเทศคุณก็จะไปไหนได้สะดวกขึ้นนะครับมีโอกาสได้ไปไกลไปต่างประเทศก็เป็นได้นะครับต่อไปดาวดาวดาวราหูราหูย้ายมาอยู่ตรงนี้ตั้งแต่ปลายเดือนที่ผ่านมาก็มีทั้งเรื่องดีเรื่องไม่ดีนะนะครับก็กำลังจะบอกว่าคุณอาจจะได้ไปไปแบบเกี่ยวข้องกับงานเทาๆอ่ะก็ดูดีๆแล้วกันนะครับดูดีๆแล้วกันนะผมไม่อยากให้แบบผิดศีลอะไรนะครับแต่ถ้าแบบเลี่ยงไม่ได้ก็ก็ดูแลตัวเองให้ดีนะในเรื่องของอบายมุขเรื่องของการพนันเนี่ยต้องระวังนะครับระวังเรื่องโดนหลอกโดนโกงด้วยนะครับแต่แต่แต่ถ้าคุณทำงานเกี่ยวกับออนไลน์เกี่ยวกับต่างประเทศน่ะก็ก็จะส่งผลดีกับคุณนะนะครับก็จะส่งผลดีกับคุณนะครับแล้วก็คุณก็จะมีการพลิกแพลงการอะไรดีมากยิ่งขึ้นแต่แต่คุณก็ต้องระวังเรื่องเรื่องผิดศีลเรื่องอบายมุขละกันนะครับอยากให้แบบตั้งรับดีๆนะครับราหูย้ายมาตรงนี้นะระวังผิดนัดผิดสัญญาการโดนโกงนะราหูอยู่ตรงนี้นะครับคุณคุณต้องแบบต้องแบบรอบคอบสุดๆอ่ะแต่ถ้าคุณไปทำงานลับๆนะคุณทำงานที่คนไม่เจอคุณเนี่ยคนไม่เห็นคุณอ่ะคุณอยู่เบื้องหลังอะไรเงี้ยนะครับเอ่อคุณวางแผนการกลยุทธ์อะไรพวกเนี้ยนะจะส่งผลดีกับคุณจะส่งผลดีกับคุณนะครับงานเกี่ยวกับต่างประเทศนะซึ่งเห็นไหมมันเข้ากับดาวดาวดาวเสาร์พอดีดาวดาวราหูกับดาวเสาร์เนี่ยเข้ามาในพื้นดวงที่ดีของคุณเลยคุณต้องดูว่าข้างในของคุณเนี่ยมีเลขอะไรอยู่ด้วยนะครับคุณตั้งรับดีๆว่าข้างในคุณมีเลขอะไรอยู่ถ้ามีเลขที่ส่งผลดีกับคุณนะครับก็จะทำให้คุณดวงคุณพุ่งปังขึ้นไปมากขึ้นนะครับแต่ถ้ามีเลขที่ส่งผลร้ายกับคุณคุณต้องตั้งรับดีๆเลยนะครับอย่างถ้าเลขแปดอยู่ตรงเนี้ยนะครับถ้ามีเลขเจ็ดอยู่ก็จะแบบดีมากเลยนะครับดีมากเลยแต่ถ้าคุณมาคุณมีเลขสี่อยู่อย่างเงี้ยนะครับเลขสี่มันก็ก็เป็นคู่ศัตรูนะหรือมีเลขหนึ่งอยู่เงี้ยคุณถ้ามีเลขหนึ่งอยู่ก็ทำให้คุณแบบทำคุณคนไม่ขึ้นน่ะนะครับฉะนั้นแล้วดูว่าคุณมีเลขอะไรอยู่ตรงนี้นะครับถ้ามีเลขเก้าอยู่เนี่ยก็โคตรดีเลยนะครับเลขเก้าก็เป็นเลขเลขหงนะคือแปดเก้าอย่างเงี้ยคุณก็จะคุมคนหรือมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคุณนะครับก็ก็ดูนะว่าคุณมีเลขอะไรนะครับถ้าใครไม่รู้ว่ามีเลขอะไรเนี่ยคุณก็เข้าไป แอท ซินแส แซด เอ เอ็น แซด เอ อี อย่างที่ผมบอกเมื่อต้นคลิปนั่นแหละนะครับดูว่าคุณมีลัคนาอะไรและคุณมีดาวอะไรอยู่ข้างในเห็นไหมเลขมันจะขึ้นตามนี้แหละนะครับต่อไปนะครับดาวเกตนะครับดาวเกตมาอยู่ ที่ช่องลาภะโชคลาภฉะนั้นเดือนนี้นะครับเดือนนี้คุณมีโอกาสนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปอยู่ลาภะโชคลาภอ่ะเออแปลว่าอะไรแปลว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคนะฮะคุณอาจจะฝันแม่นอาจจะเสี่ยงโชคได้นะถ้าดวงถ้าพื้นดวงของคุณนะครับเลขที่เกี่ยวกับอ่าเจ้าเรือนลาภะเนี่ยนะครับหรือหรือดาวพฤหัสนะไปอยู่ในภพที่ดีนะครับไปอยู่ในภพที่ดีไปอยู่ในในในเรือนที่ดีนะครับแล้วก็รวมถึงเจ้าเรือนกระดุมพระหรือเจ้าเรือนการเงินน่ะการเงินเนี่ยคือเลขสี่เนี่ยไปอยู่ในที่ที่ดีนะครับไม่อยู่ในแบบในภพที่เสียอย่างเงี้ยนะครับโอกาสที่จะได้เงินของคุณน่ะอาจจะมีสูงนะครับมีสูงนะฉะนั้นแล้วพอดาวเกตอยู่ตรงนี้นะครับถ้าคุณทำบุญมานะครับถ้าคุณมีบุญเยอะอ่าแบบนั่งสมาธิปฏิบัติธรรมมาบ้างนะครับหรือหรือเป็นคนดีถือศีลห้าบ้างอย่างเงี้ยนะครับโอกาสนะครับที่คุณจะเสี่ยงโชคและได้เนี่ยมีสูงเลยนะครับแล้วก็บางทีคุณอาจจะมีโชคจากการเดินทางไกลด้วยนะหรืออาจจะได้ไปปฏิบัติธรรมนะครับอ่าแล้วก็จะส่งผลดีให้กับชีวิตของคุณนะครับก็ไปลองดูนะครับสุดท้ายมฤตยูนะครับอยู่ตรงนี้นะครับกำลังจะย้ายเดือนกรกฎาแล้วนะครับมฤตยูอยู่ตรงนี้มาหกปีเกือบเจ็ดปีแล้วนะครับฉะนั้นแล้วแน่นอนแหละนะครับส่งผลอะไรกับให้ชีวิตกับคุณเนี่ยหกปีมาเนี่ยมากมายเลยการโห การที่คุณมีลางสังหรณ์นะครับการที่คุณไปไปอยู่ในเรื่องของความเร้นลับเรื่องของการพยากรณ์เผลอๆคุณอาจจะแบบได้ไปทำบุญหรือได้ไปเจอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่แบบที่แบบคุณคาดไม่ถึงในหกปีเนี่ยนะครับก็ได้เจอมาแล้วแน่นอนเลยนะอาจจะไปดูดวงไปดูร่างทรงหรือได้เห็นสิ่งที่มองไม่เห็นนะก็ดาวมฤตยูอยู่ตรงนี้เนี่ยสิ่งพวกนี้ก็จะเกิดกับคุณนะครับฉะนั้นแล้วนะครับก็อีกนิดนึงนะครับอีกนิดนึงจะย้ายแล้วนะครับมฤตยูจะมาอยู่ที่ตัวตนของคุณแล้วนะครับมีทั้งสิ่งดีและสิ่งไม่ดีนะนะครับมฤตยูจะย้ายเดือนกรกฎาแล้วตั้งรับมันดีๆนะครับตั้งรับมฤตยูดีๆเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้ฟังอีกนะครับถ้าใครอยากรู้ก่อนก็ไปฟังของอาจารย์ผมได้นะซินแสบาร์โค้ดชีวิตนะครับก็ไปดูที่ช่องนั้นได้นะครับนี่ก็เป็นทั้งหมดนะครับของเดือนเมษายนนะครับของชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับถ้าใครนะครับดูแล้วเนี่ยแล้วอยากรู้ว่าตัวเองมีเลขอะไรอยู่ข้างในนะฮะให้ไปที่ ไลน์ นะครับแล้วก็แอดเพื่อนนะครับแอดซินแสนะฮะ Z I N Z A E นะครับแล้วก็กดเพิ่มเพื่อนกดผูกดวงใส่วันเดือนปีเกิดนะครับโดยสำสำคัญที่เวลาเกิดนะถ้าเวลาเกิดตรงนะครับแม่นผมบอกเลยนะครับผมใช้มาใช้มาหลายปีแล้วนะครับแล้วตอนนี้มีคนใช้เนี่ยก็เป็นแสนคนแล้วหลายคือแบบเกือบ สองแสน คนแล้วนะครับแล้วก็แล้วก็แน่นอนว่าจะมีคนใช้เยอะขึ้นไปอีกเรื่อยๆนะครับแล้วเป็นแอปพลิเคชันเดียวนะครับที่ที่บอกว่าดาวย้ายแล้วคุณจะเจออะไรนะครับแล้วก็ดูดวงของคุณแบบเจาะจงเลยและที่สำคัญไม่เสียเงินนะนะครับไม่เสียเงินใช้ฟรีสามสิบวันนะครับคุณไปดูฟรีเลยสามสิบวันคืออย่างน้อยคุณจะได้รู้ว่าคุณลัคนาราศีอะไรแล้วก็เดือนหนึ่งเดือนต่อมาเนี่ยคุณดูดวงของคุณได้เลยนะดาวจันทร์เนี่ยย้ายทุก สองสาม วันเนี่ยคุณก็จะมีเรื่อง เรื่องเกี่ยวกับตัวคุณเนี่ย สองสามวันเนี่ยคุณก็จะได้รู้ว่าเดือนวันต่อวันของคุณอย่างเงี้ยมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นกับคุณนะครับแล้วก็เดือนเมษายนจะมีดาวอะไรย้ายบ้างคุณก็จะได้รู้นะครับว่าดาวมันย้ายมาแล้วคุณต้องตั้งรับอะไรนะครับเป็นการดูดวงเฉพาะเจาะจงของตัวคุณเลยไม่อยากให้พลาดนะใช้ฟรีสามสิบวันนะครับไปลองใช้กันดูนะครับใส่โค้ดสี่ห้าหกนะครับใส่โค้ดสี่ห้าหกด้วยเพื่อใช้ฟรีสามสิบวันนะครับอ่ะแล้วพบกันใหม่นะครับสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับในเดือนถัดไปนะครับอย่าลืมกดกดไลค์นะครับกดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับกดจึ๊กเดียวนะครับกดติดตามให้หน่อยนะครับเพื่อที่คุณจะได้เจอคลิปผมต่อถ้าคุณไม่กดติดตามเนี่ยครั้งต่อไปคุณอาจจะไม่เห็นคลิปผมเด้งขึ้นมานะนะครับคือเด้งเข้ามาที่ที่หน้า YouTube ของคุณน่ะนะครับคือคุณไม่ต้องกดกระดิ่งก็ได้นะครับแต่คุณกดติดตามไว้นะครับเวลาที่คลิปมันออกเนี่ย YouTube มันก็จะได้นำไปให้คุณเห็นบ้างนะครับแต่ถ้าคุณกดติดตามนะมันก็จะเด้งไปหาคุณเองเลยโดยอัตโนมัตินะครับฝากด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปถัดไปครับสวัสดีครับ
ซินแสบาร์โค้ดชีวิตแอปพลิเคชันที่จะช่วยให้คุณมีสติมากขึ้น ด้วยศาสตร์แห่งดวงดาว บวกกับเลขประจำตัวของแต่ละบุคคล ซึ่งทุกคนจะมีเลขที่ไม่ซ้ำกัน ระบบจะทำการแจ้งเตือนผ่านไลน์บอกเล่าเรื่องราวผ่านบาร์โค้ดชีวิตที่อาจจะเกิดขึ้นในระยะสั้นหรือยาว พร้อมคำแนะนำจากซินแส เพื่อให้คุณสามารถแก้ไข ป้องกัน ตั้งรับ และวางแผนชีวิตได้อย่างมีสติด้วยความไม่ประมาท ซินแสบาร์โค้ดชีวิตเชื่อถือได้หรือไม่ ซินแสบาร์โค้ดชีวิตใช้ข้อมูลทางด้านโหราศาสตร์จากสถิติกว่า สิบ ปี เพื่อใช้ในการประมวลผลบาร์โค้ดชีวิตแบบเฉพาะบุคคล เมื่อเกิดปฏิกิริยากับตัวเลขในบาร์โค้ดชีวิตของเรา ซินแสบาร์โค้ดชีวิตจะทำการแจ้งเตือนสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา ซินแสบาร์โค้ดชีวิตปลอดภัยมากน้อยแค่ไหน ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะไม่ต้องกรอกข้อมูลส่วนตัว บัตรประชาชน หรือบัญชีธนาคาร จึงมีความปลอดภัยสูง และมีความเป็นส่วนตัว ขั้นตอนการใช้งาน เพียงแค่เปิดแอปพลิเคชัน ไลน์ ไปที่เพิ่มเพื่อน แอดไลน์ เมื่อเข้าสู่หน้า ไลน์ ซินแสบาร์โค้ดชีวิต แล้วคลิกลงทะเบียนใช้งานครั้งแรก เพื่อทำการสมัครสมาชิก วิธีการสมัครง่ายๆ เมื่อเข้าสู่หน้าสมาชิกแล้ว ให้กรอกข้อมูล วัน เดือน ปีเกิด ที่สำคัญต้องกรอกเวลาเกิดให้ตรง หรือใกล้เคียงมากที่สุด เพื่อให้การคำนวณบาร์โค้ดชีวิตของคุณแม่นยำ หากมีโค้ดเชิญ กรอกโค้ดซินแสที่ได้รับ เพื่อทดลองใช้งานฟรี สามสิบ วัน เพียงเท่านี้คุณก็สามารถใช้งานซินแสบาร์โค้ดชีวิต พร้อมอ่านบทวิเคราะห์ต่างๆ ภายในแอป หลังมีการแจ้งเตือนดาวย้าย แอดเลย เพื่อทดลองใช้งานฟรี สามสิบ วัน ซินแสบาร์โค้ดชีวิตให้คุณมีสติไปกับเรา